โอเคยิงแล้ว
สวัสดีฮะ นี่คือรายการการทำไก่อบฟางนะฮะ ของวง Since 1996 นะฮะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มไฟแรกนะครับ
สูง
ไฟแรกก็คือการเผาแบบอบแบบรอบแรกนะครับ
ดินออกแล้วแต่
ว่าจะสุกหรือจะ
ออกหลายดีเนาะ
ขูดขูดขูดทางนั้น
ไหม้ ขนาดไหนฮะ ตอนนี้พื้นมันยังไม่เรียบนะครับ วาง
ครับมันท่านในเรียบเนี่ยไอ้
ถ้วยยังไม่ได้ ตอนนี้มีกันอยู่สี่คนนะฮะเวลาเท่าไหร่วะ ตอนนี้
สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เราได้ทำการทดลอง
สิบแปด
มา
วาง อยู่แล้วมันวะนี่
ทำไมไอสัตว์คำไก่วะ
ดำรีบดำ
ต้องเอาไก่ลงอีกวะ
ดำ
อืมแบบ
สีซอดปากแล้ว
เจ็บปวดเลย
สีหอดคอแล้ว
แบบ
จังหวะจังหวะแบบ
เกินมันมันเลยมันเลยจุกไปแล้ว
จังหวะจังหวะดึงหัวมาใส่ติ
เหี้ย
เฮีย
หยังดึงหัวไกลไหม
ได้ปะนี่คำบ่
มาคำมาคำ
บ่บ่
คำ
บ่ขำ
เอาออกดำปีได้เชียว
อ่ะวัดได้วัดได้ อ่า เห็นไหมดินกบคาง ดินนะฮะเพื่อใช้ในการอบนะฮะ
มันบ่แจ้ง
ไม่ให้ความร้อนมันหลุดออกมา หรือแถวบ้านเรียกสิวนะฮะไม่ให้มันสิว
อันนี้เขาบ่ใส่ขี้ตมนะครับ
มันก็ได้
ไอ้ทางนี้เห็นไหมมันมองเห็นไฟ
ไฟแรกจะเป็นยังไง เตรียม
ไปเตรียมไฟไปเตรียมไฟ
เตรียมฟางนะฮะ
ไฟครบเพลิงครับผม
ที่แบกมา
เป็นการเตรียมฟาง
เราไม่ต้องใช้ฟางเยอะมากนะเราใช้ไฟอุณหภูมิที่มันเหมาะสม ไม่งั้นไก่เราจะไหม้นะ
เราจะใช้อยู่ประมาณกี่ไฟครับ
สามไฟครับผม
ประมาณสามไฟถึงสี่ไฟนะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟแรงนะเราเน้น
ไก่เราก็ตัวพอดีฮะ
นะฮะ
ไม่ไม่ใหญ่เกินไป น้องทัดนะพี่ทัดครบเพลิงแล้ว
โอเคฮะ
อ่ะพี่ที่ไหนก็ว่าน้องวะอันนี้ว่าพี่ทัศน์
เออพี่ทัดเถอะ
โอเคฮะผมสูมสูมได้ฮะ
เอาละ
มันจะติดปะมันจะติดไหมเป่าเป่านี่มันใส่ฟางมันจะติดเดี๋ยวกดฟางใส่แล้วก็เป่าเลยใส่กันได้ไหมดีป่ะนี่ขออีกใจหนึ่ง
กูเสียวว่ะ
ควันขึ้นหลายแล้วติดแท้
มึงมองกล้องทำไม
กูยานไฟมันลุกพรึบขึ้นเลยนะเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวมันก็ติด
มาแล้วมาแล้ว
ขอเวลาอีกไม่นาน
ควันเริ่มมาแล้ววะ
กูสมัครควน
ตัดต่อ
เฮ้ยขอบตา มึงเปิดน้ำลายออกให้หยัง
ไฟกับบ่มี
เฮ้ยติดแล้วติดแล้วไฟแรกครับ เริ่มบรรยากาศหนาวๆนะครับ ช่วงปีใหม่ครับ
ค่อยไปเขาแล้วตกสา
วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม พศสองห้าหกสี่นะครับ
ไฟแรกมันสิกล้ามแม่นบ่
อะไรคือกล้าม
กามดัก
ไฟแรกมันสิกล้าม ไฟสองมันสิสุก ไฟสามมันสิแหม
อันนี้ไม่ได้ใส่แห้งอันนี้ใส่ละลายน้ำแข็งนะครับเพราะว่าไก่เราเป็นน้ำแข็งนะครับ เราไม่ได้ใช้ไก่ในอุณหภูมิปกตินะฮะ
แม่นอยู่ เฮาบ่ได้แบบลอกหนังน่ะลกขนแล้วเอามานั่นเลยลอกหนังกันนะ
บันนี้คันเราเอาใส่รอบต่อไปเราบ่ต้องใส่ไฟแล้วเนาะเพราะว่ามันติดเองเนาะ
ใช่ใช่รอบต่อไปติดเองครับโดนเด้ เพราะว่าเราต้องปล่อยให้มันอบสักนิดนึงแล้วมาเจอกันในไฟที่สองครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ไฟที่เท่า
ไปที่สองครับตอนนี้
ไฟที่เท่าไหร่ ไฟที่สอง
ไปที่สองก็เป็นการเริ่มทำให้ไก่เริ่มที่จะ
กล้ามกล้าม
กราม กรามพอไก่กล้ามแล้วเราก็จะพักสักครู่
กูโคตร
ตอนนี้ไฟที่สองครับไฟที่หนึ่งดับไปแล้วครับ
โคตรเกลียดสับนี้เลย
ตอนนี้ก็ต้องใช้อ่ายูโรนะฮะเป็นคนอ่าอะไรนะยูโรเป็นคนใช้ฟางเพราะยูโรเป็นพวกที่แบบอ่าถ่านไฟเก่าติดง่ายถ่านไฟเก่าติดง่ายถ่านไฟเก่าติดง่าย
ใช้มันนั่นแหละ
แม่นอยู่
มองหน้ามันมึง อันนี้คือหมวกอะไร
เริ่มจะเป็น
หมวกขี้
หมวกอุนจิ
นี่เรียกอันนี้เรามากับหมอเป้ง
ไฟที่สองครับ
ไปสองใส่หลายกว่าเก่าดิ
เออ รู้สึกว่า
มันสีแห้ง
ไฟ เฟียงก็เริ่มไหลขึ้น ต้องคบเพิ่งอีกวัน
บอกว่ารอบนี้ทานไฟเก่าติดอยู่
โอ้ยยูโรติดอยู่แล้วนี่ติด
ขออนุญาตไปดื่มเหล้าก่อน
ต้องล้อป่ะนี่ ฮะ
เดี๋ยวก็ติด
ต้องล้อให้มันติดดิ
โอ้ยสองมันติดแต่มันควรขึ้นพุ่นแล้วควรขึ้นก้อนพุ่นแล้วมันยังสิติด
อืมล่มเขาก้อนขึ้น
อืม
ไฟที่สองนะครับ เกือบถ่ายไม่ทัน
เออมีแนวบังไหม บ่ฮ้อน
ไฟที่สองนะครับ
ไปสองจังหวะนี้น่าจะอุณหภูมิเราเช็คได้น่าจะประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
แปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
โอ้ยแปดสิบ
ร้อยแปด แปดสิบยังไงจุดเดือดมันอยู่ร้อย อันนี้มัน
ประมาณเท่าไหร่
นี่เราสามารถกินไก่ที่ น่าจะไม่เปลี่ยนครับ
ข้างในข้างในน่าจะสุกหรือยัง
มันเริ่มจะลามแล้วนะครับ ตอนนี้
ล้ำอีกล้ำอีกอืม
ตอนนี้เราใช้ไก่ตัวผู้หรือตัวไก่ตัวเมีย
เออ เป็นไก่ตัวเมียครับ ผมเป็นคนไปซื้อมาเอง มาจากตลาดสดนาเชือกอำเภอนาเชือก
ล้วงดูแล้วครับว่า
เวลาฆ่าประมาณกี่โมงไก่ตัวนี้
เขาเขาทำตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเขาข้างแต่เมื่อเช้าแล้วแต่เขา
แช่แข็ง
ว่าไม่ให้ไป
ฟิตไว้
ฟิตไว้
เนี่ย มอดจ้อย
มอจ้อยแปลว่า
มอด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 แปลว่าดับครับ ภาษาอีสาน
จ้อย จ้อยทำไม
คือดับ เนี่ยจ่อย <laughs> ยังว่า มอดจ่อยจ่อยเป็นคำแบบ
เลย
โอ้
เขาเรียกว่าคำ
ซ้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 
ดับเลย
คำพิเศษ
เป็นคำวิเศษ
อืมคำพิเศษไอมา
อืม
มา มา เป็นคำพิเศษมามาเสริม
มันน่าจะสุกหรือยังตอนนี้
ไฟ อ่า จากผู้เชี่ยวชาญเก่ง
ยัง
ตอนนี้มันกล้ามตอนนี้มันกล้าม
คุณเก่งคือว่า ไฟแรกจะกล้าม
ครับ
อันนี้ไฟสองจะทำให้เริ่มเริ่มแหมใช่ไหม
ที่สองอยู่
บ่แม่นไฟสองสุก
อ๋อไฟเอ้ย
ยังยังไม่สุกเลย
ไม่บ่แม่นเปลี่ยนใหม่แล้ว ไฟแรกขาเชื้อไฟแรกอะไฟสองกล้าม ไฟสามแหม
อันนี้คือไฟสองก็คือกล้ามใช่ไหมอ๋อไฟ
เออ
ครับ
นี้กำลังกล้ามแสดงว่าอันนี้เราจะต่อต่อเนื่องเลยใช่ไหม
เดี๋ยวให้มันอบอยู่เขาไฟมันยังแดงอยู่
ใครประทันตอนถือไฟมัน
เรียน
คนแกนกูบ่เหลือดอก
เรียนปุ๊บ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 
กูบอกว่าจมเตามาแบบ
กูเหลือกูเรียนมากูบ่เห็นว่าทางเลยกูเรียนตกห่วยกูใส่
เฮ้ยตกหวยว่าเป็นยังเหรอ
ถือไฟเรียนลงน้ำอะ
ตอนนี้ไฟที่สองประมาณเวลาหนึ่งทุ่มสิบสามนาทีครับ เจอกันใหม่ไฟที่สามครับ ประมาณเวลากี่โมง
ต่อเนื่องนี่แหละอีกอีกหานาทีอีกหานาที
ต่อเนื่องน่าจะอีกประมาณสองสามนาทีก็จะเนี่ยเริ่มเริ่มแล้วครับ
โอเค โอเคครับขณะนี้ไฟที่สามกำลังจะเริ่มนะครับ
เสือนั่นนี่ตัวไอ้เอี้ยงก่อน
โอ้ ติดเลยปะ
นี่นี่แหละถ่านไฟเก่าเขาติดง่ายไงเก่งตัวเนี้ย
เสือนี่ไหม เสือตัวไอ้ยี่ห้อยางไหม
แค่มองตาก็รู้
ยี่ห้อยัง
มิชลินนี่ยังกับยางโอ้โหเมียงดอกน้ำอยู่ไกลอยู่
ใจ
ตอนนี้ไม่ต้องเปิดแฟลชแล้วนี่แจ้งมันนี่
อย่างตะล้ำ
น้ำโบริวเหรอคุณ
ไฟที่สาม
ไฟนี้ก็ เอ่อแหมใช่ไหม
เฮียม
ยังยังไฟนี่มันเห็นไฟนี่สุก
ใบตองก็ได้
ก็ดีเลย
เพิ่มอีกหนึ่งไฟ
อืม
ก็ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสถานการณ์หน้างาน
อืม นี่คือ
คันหน้างานบ่สุกกับไฟที่หาก็อาจสิ
คนที่ มีหลักการ
เกิดขึ้น
ไฟที่สี่ครับ มาแล้ว
แถม
ไป
น่าจะไฟสุดท้ายไหม
เออก็ปล่อยมันอบไปโดนเติบ
มันสีล้ามมันแล้ว
การอันนั้นไฟเนี้ยก็ควบคุมไฟตัวเนาะ
พนักงานควบคุมเพลิง
อุ่นดีว่ะปวดอุ่นว่ะ
ฮอนแล้ววะ
มันนี่นี่บางหนานี่เรียบร้อยเลย
กระทะบังหนา
มันสนุกอะไร
กระทะบังหนา
โอเคครับ ไฟที่สี่
เจอกันตอนเปิด
เจอกันตอนเปิดพูดดิ
เจอกันตอนเปิดดูนะครับว่าข้างในจะเป็นสีที่เราต้องการหรือเปล่า ว่าเราต้องการสีที่เอ่อกำลังเหลืองพอดี
ครับ
อ่าถ้าเกิดมาเป็นสีเหลืองก็โอเค ถือว่าครั้งนี้เราให้ผ่านก็ภาวนาไม่ให้เป็นสีสีดำนะ
ขณะนี้เป็นเวลา ทุ่มสี่สองครับ เรามาดูไก่อบฟางไฟที่สี่นะครับ เป็นการทำไก่อบฟางแบบบ้านๆนะครับ อยู่กลางทุ่งนาของพี่ยูโรครับ
จังหวะนี้แหละ
ไฟที่สี่นะครับ เรามาเช็คกันดูว่ามันจะสุกขนาดไหน หรือว่ามันจะไหม้
ลมหนาวมากครับสิเปิดย่ำได้บอกเลย จะได้แพนกล้องไป มันจะเป็นยังไง
เอากันหรือยัง <laughs> เอาเด้อป่านนี้ ไก่อบฟางของเรา
โว้
ว้าว
ยเอาดีเลยไหนเข้ามาใกล้
หอมหอมหอมสุดยอด
หอมมากครับ หอมเครื่องเทศนะครับ
หอมมาก
ดับนิดนึง
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยนิดเดียวถือว่าโอเคป่ะครับ
ห่อนบ่ล่ะ
ฮ้อนด้วยฮ้อนบ่ครับ
ร้อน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 เอาออกเลย
เอาเนื้อมาใส่ไก่กันป่ะเออเอาเนื้อมาใส่ไก่กัน
ดูรอบๆ อืมเนื้อตรงนี้
หม้องนี้มันล้มมันเลยสิไหมเนี่ย
มันมันใกล้ปิดหรือเปล่า
มันไหม อืมล้มมาทางใดมันสิไหมหม้องนั้น
เฮ้ยเขาไปเปิดร้านไก่อบฟางบ่
ขนาดนั้นเลย หัวตะเห็ดเดือนแรกเปิดร้านแล้ว ไป ยกไป อืม
มาครับไปแดก
อ่าดูเนื้อดิ
มาครับไปแดกหรือเปล่า
อืม จองปีกได้ปะเป็นที่พอใจหรือเปล่า
ก็ถือว่าเต็มสิบนะครับให้ไปเลย
ให้เท่าไหร่
ก็เปิดร้านได้ ตอนนี้คิดชื่อร้านแล้ว
ชื่อร้านว่า
ชื่อว่าไหนดีวะอ่าชื่อร้านว่าอะไรอ่ะ
สับเลย
ยังสิเรียนอยู่ก็เลยไป
เฮ็ดแห้งหลายโต๊ะมันมันบ่ค่อยแข็งแรงปานใดเด้
อืมเอาเบิ่งนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ยูโรมังนี้มาสุกว่ะ
เฮ้ย สวยแล้ว
ทางไหนมาสุกว่ะ
เอา
อุตส่าห์จะเปิดร้าน
บอกมันเป็นน้ำแข็งไง
เออว่ะเอาไปย่างเอาก็ได้นี่นี่นี่ย่างนี่
บ่เป็นหยัง
มึงนะแดงๆอยู่นะข้างในข้างนอกก็สุกมันแล้วจะนั่งไหม
ปิดร้านดีกว่ากูว่า
ตอนนี้คิดชื่อร้านยังไม่ออกแล้วข้างในน่าจะไม่สุกแล้วนะครับ
มันเป็นน้ำแข็งมาก่อนนะ มันก็เลยแบบ ไม่สุกดีเท่าไหร่ แต่มันก็มีอยู่นิดเดียว
เราก็จะ
ยังไงดี
แก้ปัญหาด้วยการกินแบบดิบๆ
ไปต้มเลยไหม
มาบ่สุก
มันสุกอยู่แต่มันทางในมันไม่สุกข้างนอกก็สุกอยู่
ไปยังไงต่อ เอาไปย่างมา
ย่าง
ย่างเพิ่มเติมอีกครับ อีกนิดนึง
นิดนึงเพราะว่าตอนนั้นเห็นมันไก่มันเป็นน้ำแข็งไหมข้างในไหมถ้ามันไก่มันบ่เป็นน้ำแข็งอะสุกมาแล้ว
โอเคครับ ถือว่าพอใจนะครับ อร่อยแน่นอนครับ